บีลีฟจะมาปลูกผักนะคะ
อ่าซื้ออะไรมาบ้างครับวันนี้
แล้วบีลีฟมีพริก
ไหนครับไหนครับไหน
มี บีมีพริกสองสอง
ไหนพริกครับ
สองต้น
ต้นแล้วอันนี้เป็นผักกวาดตุ้งนะคะ
<laughs> ผักกวางตุ้งกวางตุ้ง
ผักกวางตุ้งนะคะ
โอเค
แล้วอันนี้คือผักกระเป๋ากระเป๋า
กวางตุ้ง ผักกะเพรา
แล้วอันนี้บีลีฟตั้งใจเลือกมากเลยนะคะจาก
ใช้ต้นมะนาวใช่ไหมครับผม
ใช่เป็นมะนาวค่ะ
อย่าไปจากกันดูมั่ว
อ๋อทำไมถึงซื้อกลับมาปลูกกันเยอะเลยครับเนี่ย
เพราะว่าตอนนี้เศรษฐกิจไม่ดีนะคะ แล้ว
เศรษฐกิจครับผม
เศรษฐกิจเศรษฐกิจไม่ดีนะ
<laughs> ครับ
คะเพราะช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดีแล้วป๊าป๊าก็ไม่ค่อยมีงานนะคะ
อุ้ยตายตาย
ก็เลยจะซื้อพวกนี้มากินกันนะคะเพราะทุก
กินกันหรือปลูกคะ
ปลูกกันแล้วกินกันนะคะ
<laughs> อ้าวถูกแล้วจะมีใครมาช่วยหนูปลูกไหมครับลูก
เป็นผู้ช่วยที่ป้าแก้วนะคะ
<laughs> อ่ามาเลยครับมาเลยมาเลย
แล้วอันนี้เอาไว้ใช้อะไรคะ
อันนี้ต้องลองกุ้งก่อนค่ะ
อ๋อ
ใส่ลงไปในกระถางเนี่ยค่ะ
อืม อืม
เดี๋ยวหน่อย
อย่า
โอ้โห ชอบลูกมากๆเลยนะ
ค่ะ
เศรษฐกิจไม่ค่อยดีนะป้าป้าเองก็ไม่ค่อยมีงานนะแต่ที่ซื้อมาเนี่ยหมดเงินไปเยอะมากเลยนะ
ไม่ได้ เราจะไปเอามีนะ แล้วก็ใส่ลงไป
โอ้
แล้วจะปลูกต้นไหนต้นส้มใช่ไหมคะ
เป็นมะนาวนะคะ
อ้าวไม่เออผู้ผิดผู้ผิดมะนาวมะนาวค่ะเอาต้นมะนาวมาเลยค่ะ
<laughs>
ค่ะเยอะมากค่ะ
โอเค
นี่
อ่านี่โอ้โห
ต้องตั้งงามงามหน่อย
ใส่น้ำไหมคะ
ไม่ต้องใส่อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งค่ะ
โอ้ใส่น้ำไหมครับ
เดี๋ยวนะ
รอรดน้ำอย่างเดียว
เดี๋ยวต้องใส่นี่ก่อน
ไม่ลงมือทำด้วยนะ เหมือนกับยูมากเลยนะ พูดอย่างเดียว แต่ไม่ลงมือทำ
I ไม่พูด I action อย่าง only I ไม่พูด
Believe QB เสร็จแล้วนะคะหนึ่งต้นค่ะ แล้วบิลลี่จะปลูกอีกอันนึงแล้วนะคะ
<laughs> โอเค
อันนี้ คือพริกสองต้นนะคะแล้วอันนี้เป็นผักกะเพรานะคะ
โอเค
ป้าแก้วตื่นเต้นไหมคะ
อืม
ตอนแรกตัวติ้งอยู่ตัวนี้ปูหัวมาเลยค่ะ
<laughs> ทำอยู่คนเดียวค่ะตอนนี้
นี่เลยนะคะดินช่วยแล้วค่ะ
อืม
ต้องกดให้อันนี้เบนๆแต่ว่าห้ามตาย
โอเค
ต้อง ต้องทำแบบนี้
โอเคสวยงามเลยนะครับ ปลูกต้นอะไรกันต่อครับลูกจ๋า
อันนี้ใส่เข้าไปเลยใช่ไหมคะ
อย่าอย่าไม่ได้ค่ะดูป้าก็จะบอกนะอ่ะพี่บีลองใส่ตัวนี้อ่ะอย่าใส่เยอะนะถ้าใส่เยอะเกินไปไม่ได้ พอแล้วค่ะ
แล้วอันนี้บิลลี่ตั้งเป็นหนึ่งมุมแล้วนะคะ
ตั้งตัวไหนคะน้องบ
ก็เลยบิลลี่จะตั้งอีกหนึ่งมุมนะคะ
ี
ตรงไหนคะลูก
เอาตั้งไปแล้วอ่ะมามี
ตัวไหนก็ได้ตัวนี้ก็ได้ค่ะ นี่วางตัวนี้ก็ได้ค่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ย
เอานี่วนไปไหนครับเนี่ย
อันนี้ค่ะ
โอเค
กลมทำไมครั้งสุดท้ายก็มาฝั่งนี้
โอเค
โอเค ป้าแก้วกับบีลีฟปลูกผักเสร็จแล้วนะคะ เรามาดูกันนะ after เจ็ดวันแล้วเรามาดูกันเขาจะสำเร็จหรือเปล่า หน้าอยู่นี่กล้องหันมา <laughs> กล้องหันมาที่นี่ค่ะ
ขอบคุณค่ะที่รักพูดเราพัวเราคือบริบูรณ์ แฟมิลี่ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
Believe QB.